คุณแน่จริงแล้วเนี่ยไม่รู้ไงแต่ว่าเรื่องของแพ้มันก็ดูจากคลิปแล้วก็สายตาเอา แล้วนะคะเราจะรู้แล้ว ตามที่เขาสอน
โอเคค่ะฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครับสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็สวัสดีมาครับเวอร์ชันหนึ่งจุดเก้า ด้วย เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอวางของก่อน โอเค นะฮะ เดี๋ยวขอเอาไมค์วางแป๊บ สักครู่นะ เดี๋ยวผมขอทดสอบเสียงตัวเองก่อนนะฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครับ นะครับ แล้วก็สวัสดีมาครับเวอร์ชันหนึ่งโอ้เสียงเริ่มซ้อนแล้วตอนนี้ โอเค นะภาคนี้เราจะมาทดลองเล่น Minecraft หนึ่งจุดเก้า กันนะ ซึ่งตอนนี้ออกมาตัวเต็มแล้วนะครับ เราไม่ลอง beta แน่นอนฮะ เรา ลองตัวเต็มอย่างเดียวฮะ เพราะไอเทมมันจะได้หมดเลย ไม่งั้น beta บางทีไอเทมใหม่มันไม่ครบไง เพราะว่ามันยังอยู่ระหว่างการพัฒนา ก็เลยเอาตัวเต็มมาลองเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งคราวนี้เราจะมาทดลองกันนะคะว่า Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดเก้า นั้นนะมันมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผม มันมีไอเทมอะไรอัปเดตบ้าง นะ ก็ขอบอกเลยครับว่าตอนนี้ อัดภาพไม่ได้โปรแกรมอัดภาพมีปัญหาอะไรไม่รู้คืออัดภาพไม่ได้เลยนะ ก็เลยต้องใช้วิธี on air สดเนี่ยแหละ นะครับ โอเค เดี๋ยวขอ time set ก่อนนะฮะ เออศูนย์ลืมใส่ศูนย์เข้ามา โอเค สามารถ game mode ได้เหมือนเดิมฮะ G A mode หนึ่ง ไป เดี๋ยวมาดูการ generate ของ map กันก่อนดีกว่าครับว่าโหลดเร็วหรือไม่ ตอนนี้สร้าง world มาใหม่แล้วมันอยู่ใน biome หิมะก็โอเคฮะ ใช้ได้ฮะ ถือว่าโหลดเร็วเลยทีเดียว <coughs> โอเค นะครับผม อ่า นะฮะ ก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โหลดเร็วนะฮะ โอ้ ตรงนี้ก็มีน้ำแข็ง เดี๋ยวเรามาดูไอเทมกันดีกว่า โอ้ เหมือนเดิม นะแถวนี้มีอะไรใหม่ไหม เออ โอ้หินสีม่วง purple purple block นะฮะ อันนี้ก็เป็นบล็อกใหม่นะฮะ นะครับผม นี่ก็จะเป็นบล็อกใหม่นะฮะ อันนี้เราเรียกว่ามาแบบฉบับลวกๆเลยดีกว่านะฮะ ใคร ใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมกรุณา google dot com w w w dot google dot com ช่วยคุณได้ทุกอย่างนะครับผม ซึ่ง ซึ่งก็ถือว่ามาทดลองกันนะฮะ แอบส่องไอเทมมาก่อนล่วงหน้าที่จะมา on air ละ ทดสอบ ทดสอบมาก่อนที่มันจะมาถ่ายทำเนี่ยก็ได้ทดลองทดสอบไปแล้ว นะ นี่เป็นน้ำแข็ง นะครับ แล้วเรามาดูไอเทมอื่นกันดีกว่า search item โอ้ เฮ้ย ไมซีเรียมนะฮะ อุ๊ย ไม่ใช่ อะไรใน brick slab stone brick slab เป็นบันไดครับไม่ใช่ slab ผมพูดผิดขออภัย เฮ้อ กาจิวครับ โอ้ Around of fire โอ้โห เฮ้ย ทดลองยิงกันหน่อยดีกว่าไหมเนี่ย เออ ทดลองยิงหน่อย ลองหน่อย ลองหน่อย ดูดิ Around of fire จะเป็นไงฮะ โอเค อืด ปุ๊บ โอ้โห โอ้โห ยิงออกมาแล้วเป็นแสงสีส้มครับ แล้วถ้า night vision นะ สมมติเราลอง เฮ้ย นี่มันลูกธนู อืด ปุ๊บ อ่า ปั๊บ เออ เออ โอ้โห สงสัยแบบว่าจะเป็นแค่นี้มา เดี๋ยวเราลอง ทดลองยิงใส่สัตว์หน่อยดีกว่า เดี๋ยว S I ภาษาไทย S P A อ่า เดี๋ยวเราเอาสัตว์มาสักอย่างหนึ่ง เออ เดี๋ยวเอาเป็น เออ ยิงใส่วัวดูนะ มาทดลอง ทดลอง โอ้ย เสียงเพี้ยน ทดลองกันหน่อยครับว่าจะเป็นยังไงครับ บึบ อ๋อ เอาไว้ยิงให้สัตว์นะฮะ ถ้าเกิดเราธนูมันผสมสารไหนสัตว์ก็จะได้รับสารนั้น สังเกตว่าจะมีสีฟ้าฟ้าผสมอยู่ที่สัตว์นะฮะ คือพอเรายิง อัน อันราว of night vision คือลูกธนู night vision เนี่ย จะทำให้วัวสามารถมองเห็นในที่มืดได้นะ พอเสร็จแล้วเราก็ได้ เสร็จแล้วเราก็ได้เนื้อกับหนังมานะครับ โยนทิ้งไปไม่ได้ใช้ โอเค เห็นเขาบอกกันว่า Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า เนี่ยนะ สามารถถือของสองมือได้ โอ้ย ฟองน้ำหลุด <laughs> สามารถถือของสองมือได้นะ เดี๋ยวขยับไมค์แป๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองให้ดูกันนะว่าสามารถถือของสองมือได้อย่างไร สมมติเราเอาไมค์สักไอเทมหนึ่ง แล้วกดตัว F มันก็จะไปอยู่อีกข้างหนึ่งนะ ถ้าเกิดกด เอฟ ห้า ปุ๊บ แล้วก็จะมองข้างหน้า ข้างหน้าเป็นอย่างนี้ นี่ก็เป็นถือของได้ทั้งสองมือแล้วครับ ก็ถือว่าสะดวกนะฮะ โอเค และสามารถกดแท็บใน command block ได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองให้ดูกันนะครับ Give คือตอนนี้ผมใช้ตัวเกม ไอ ดี ปลอมเล่นอยู่นะ เนื่องจากว่าตัวเกม ไอ ดี แท้มีปัญหา แต่แต่ตัวเกม ไอ ดี แท้มีปัญหาเลยอยากเล่นเลยเอาไอเลยเอาตัวเกม ไอ ดี ไม่แท้มาเล่นแทนก่อนนะ C O M ว่า command block โอเคฮะเดี๋ยวผมไปเช็คแป๊บนึงนะว่าภาพที่ออกอากาศเป็นไงบ้างตอนนี้เฮ้ย กดผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาทดลองกดแท็บบน command block กัน เฮ้ยเดี๋ยว คือผมไปเช็คภาพที่ออกอากาศสดไงว่าเป็นไงบ้างนะตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ฮะ อ๋อ command block เปลี่ยนรูปแบบแล้วเหรอ โอ้โห อ๋อ ฟังก์ชันอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันใหม่ แล้วผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าผม ผมเพิ่งมาเล่นนะ สมมติเราลองพิมพ์คำสั่ง game rule G A M Game Rule Keep Inventory to Done อันนี้ใส่เข้าไป แล้วเราลองเอารีเวอร์มาแปะเราโยกดูฮะดูดิว่าว่าคำสั่งมันจะทำงานหรือไม่นะฮะ ตอนนี้ใครจะพิมพ์คอมเมนต์อะไรมาพิมพ์ได้ฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้จะเอา live chat มายังไงนะ เนื่องจากผมเพิ่งมาเริ่ม on air เป็นนะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะเอา live chat มายังไง ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกทางด้านล่างได้นะครับ เออ เดี๋ยว ไม่ได้คำสั่งไม่ทำงานนะ
เฮ้ยไปเติม โอเคตอนนี้
เป็น true เรียบร้อยฮะ ก็ปรับเป็น true แล้วนะคะผม อันนี้ต่อไปมีอะไรอีกฮะ มีอะไรอีก โอ้ bird boat นะฮะ bird boat ครับ bird boat เฮ้ย เดี๋ยวมาลองในหลังนะก็เดี๋ยวทุบน้ำแข็งออกก่อน เออ เดี๋ยวเราลอง เอาตรงนี้เป็นแหล่งน้ำเดี๋ยวเฮ้ย ไม่ใช่ จาก water bucket วางน้ำแล้วตัว obsidian ออกไม่ใช่ ทำเป็นแหล่งน้ำโอ้ยวางแล้วมีเสียงด้วย เอ้ย เจ๋งว่ะ เจ๋งดีนะ บล็อกบล็อกด้วยนะนี่เมื่อกี้ ปาบ เอ้ย กดผิด โอ้ วางแล้วมีเสียงด้วยนะคะ เดี๋ยวลองนั่งดู อันนี้เป็นแหล่งน้ำกากๆนะฮะ โอ้ เฮ้ย ขึ้นสิ อ้ายไม่ติด ไม่ได้นะตรงนี้ต้องเป็นแหล่งน้ำแบบอีกแบบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราทุบน้ำแข็งออกฮะ และเราวางเรือเข้าไปนะครับ ปั๊บ เฮ้ย วางไม่ได้เหรอ อ๋อ มันต้องวางบนผิวน้ำ โอเค เอ้ย วางสิ เฮ้ย วาง เร็วๆ อ้าว ไม่วางอ่ะ อ๋อ เนี่ย เฮ้ย ขึ้น ไม่ใช่ โอ้โห เจริญเจริญจริงๆนะ โคตรเจริญเลยนะ คุณผู้ชมครับ สามารถที่จะใช้ปุ่ม ดับเบิลยู ในการบังคับได้แล้วนะฮะ เรืออยู่บนบกได้ด้วย โอ้โห ดีฮะ โอ้ จงทำดี จงทำดี ทำต่อไปฮะ <laughs> โอ้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรือเพี้ยนไปแล้วอ่ะ เอ้ย ทุบบล็อกมันมีเสียงด้วย โอ้ย เจ๋งนะ เจ๋งดิ เจ๋ง ก็เจ๋ง เจ๋ง เจ๋ง มันสวยสิหาแล้วไปทำหน้าใสจะได้เมื่อตีกล้ามใหญ่จำได้ว่ามันนอกใจ <laughs> ใครไปดูเดือนสิบเอ็ดก็คงเลยคงดูว่าฮะว่าเพลงนี้เพลงไง ของดาเอนโดฟินนะ แต่งโดย แต่งโดยพี่โน้ตนั่นแหละฮะ และดาโดลาเอนโดฟินเป็นคนร้อง แต่งโดยพี่โน้ตอุดมแต้พานิชนั่นแหละครับ โอ้ ก็ ถังน้ำเหมือนเดิม โอเค นะผมจดเวลาไว้สักสามสิบนาที ถ้าทดลองครบสามสิบนาที ก็จะเอาไว้คราวหน้า อันนี้ Infinity Redstone อะไรเหมือนเดิม โอ้โห มี dark oak wood ด้วยฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอกินน้ำแบบ ไม้แต่สีต่าง ต่างสีกันแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ มีเรือหลายสีด้วย หมายความวิธีที่เหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิม โอเค นะครับผม โอ้โพสฟลาเวอร์ อะไรเนี่ย โอ้ jungle fence เหมือนเดิม Wither Skeleton Creeper Head โอ้ มีหัวมังกรเพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะ โอ้ เออ จงทำดีฮะ ทำดีตามต่อไปครับ โอ้ หัวมังกรฮะ โอ้ เจ๋งครับ โอเคฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาครบสามสิบนาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ใน part หน้านี้ เอามาลองลองดูนะ ไอเทมใหม่ ก็อันนี้แค่ให้ลองแบบแค่มาให้ดู มาให้ดูเอ่อ มาให้ดูไอเทมใหม่มาคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดเยอะเกินไปจะเสียเวลาคุณผู้ชมนะครับ ก็บอกคร่าวๆพอละนะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมฮะ Minecraft จบเพียงเท่านี้ฮะ ถ้าใครที่มาดูไม่ทันก็ เดี๋ยวทาง YouTube ก็จะมาอัพให้ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง YouTube ก็จะมาอัพให้มาดูย้อนหลังได้ ถ้าใครที่มาดูแบบออกอากาศสดไม่ทันนะครับผม โอเค ขอขอบคุณที่ติดตามชมฮะ Minecraft จบเพียงเท่านี้ โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีฮะ บ๊ายบาย <coughs> เฮ้ย ลองดูสักหน่อย แม่งปีอยู่ รูปธรรมดา โอเคฮะ ไปละ จบ บ๊ายบายครับ โอเคฮะ บาย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว